นี่คือต้นหอมที่เราปลูกเองจากหัวหอม เอามาทดลองปลูก4หัว เราก็เอาเปลือกออกทั้งหมดนะ แล้วก็มาฝังไว้ในดินเนี่ย แบบง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก กระถางนี้ประมาณ 3 อาทิตย์ เนี่ย เราก็จะมีต้นหอมที่เราซื้อจากตลาด เอาใบไปใช้ ส่วนโคนก็มาปักไว้นี่ ตั้งโอด้วย ตั้งโอนี่เป็นต้นที่ซื้อรถกับข้าวอ่ะ แล้วก็เอาใบไปใช้ เอาโคนมาปักเอาไว้ นี่ ใบนี่แตกใหม่นะ ตอนเราปักไว้เนี่ย เราเอาใบออกหมด เหลือแต่โคน นี่เขาก็แตกใบใหม่ขึ้นมา นี่ก็สามารถตัดไปใช้ได้แล้ว สมมุติใครทำครัวเล็กๆ ทำอาหารจานเดียวเนี่ย แค่สามกิ่งเนี้ย ก็สามารถที่จะทำข้าวต้มได้1ถ้วยแล้ว เนี่ยปนกับต้นหอมที่เราปักเอาไว้ เห็นไหม เวลากินเราก็เลาะขอบขอบเอา เลาะขอบก็คือ เลาะใบล่างอ่ะ พูดผิด คือเลาะใบล่าง เราจะทำแบบนั้นใช้กรรไกรตัดเนาะ เพราะใช้มือแล้วมันจะช้ำ เนี่ยกรรไกรตัดใบล่างแล้วเอาไปกิน โอ้ สบาย เวลาฉุกเฉิน เกิดจะทำกับข้าวแล้วต้องสตาร์ทรถออกไปซื้อ นี่เราทำเองปลูกเอง จะเดินไปทางไหนดี นี่เป็นไม้ดอกไม้ประดับของบ้านเรา ไม้กินก็มี ภาพจะสั่นหน่อยเนาะ เพราะว่าเราใช้โปรแกรมซูมด้วย แวะมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ เรามีอ่างปลาหางนกยูง นี่ก็เป็นสับปะรดสี สับปะรดสีเดิมเรามีแบบนี้ของบ้านเรา นี่ ชอบแดดนะ ถ้าไม่แดดแล้วเขาจะไม่ออกสีเลยแหละ จะเขียว ปลายเขาจะเป็นสีชมพูเข้ม สีบานเย็นน่ะ ออกหน่อง่าย พอมีหน่อแล้วก็ไปแลกเขา นี่เขาก็มีแบบนี้ ก็เป็นสีชมพูสวย แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนแดดจะจัดใบก็จะไหม้นะ พันเนี้ย ก็หาแสงให้เหมาะสม นี่ขยายไว้เต็มเลย เพราะมันเยอะจัดก็เอาไปแลก เอาบอนสีไปแลกสับปะรด ให้ดูนี่ นี่เราก็เอาพันธุ์เนี้ยที่เรามีเนี่ยนะ เอาไปแลกแบบนี้มา สับปะรด นี่ ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม นี่เห็นไหม สวยอะสับปะรดสี คือเขาสามารถอยู่ แสงจัดได้ ถ้าเรามัวแต่เล่นไม้ที่มันอยู่แต่ในร่มเนี่ย บริเวณกลางแดดแจ้งเนี่ย เราจะไม่มีต้นไม้ในการทำสวนนะ ตกแต่งสวนเนี่ย มันก็ต้องมีทั้ง ไม้ร่ม ไม้กลางแจ้ง ไม้ลำไรปนกัน แล้วนี่เราก็ฝึกให้เขาอดทนกับแสง เอาออกมาตอนแรกนะ ใบไหม้หมดเลย แล้วใบที่แตกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ พอได้แสงไป โอ้โห สีสวยมาก สีแดงแปรด จากใบอมเขียวอะ เราก็จัดไว้หลายโทนก็คือถ้าจะให้สีอมเขียวก็เข้าไปในลำไร พันธุ์เดียวกันแหละ ถ้าอยู่แสงแดดที่แตกต่างกันเขาจะให้สีคนละโทนเนาะ นี่พันดาว พันดาวนี่ถ้าอยู่ในร่มนะ ต้นเขาจะสูง แต่ถ้าออกแดดต้นจะเตี้ยลง ย่อส่วน ไม่ได้อยู่ที่สายพันธุ์เนาะ อยู่ที่แสง ไอ้ที่ว่าต้นสูงต้นเตี้ยเนี่ย สายพันธุ์ก็มีส่วนแต่อันเนี้ยเป็นกระถางเดียวกันแค่ขยับหาแสงกับขยับเข้าร่ม แค่นั้นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่า เราก็รู้แล้วแสงก็มีส่วนทำให้ต้นไม้สูงเตี้ยได้ นี่เราจัดสวนใหม่ นี่ จัดให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแถว เราก็รอเวลาเนาะให้แบบมีแสงหน่อยถึงออกมาถ่ายโอ้ยช่วงเช้าตื่นมามีแต่หมอกกับฝุ่นอะ ปนกันไม่รู้ว่าฝุ่นหรือหมอก นี่พอมีแสงจ้าขึ้นมา ฝุ่นมันหายไปนะฟ้าโปร่งเลย เราอยู่พื้นที่นนทบุรี ช่วงเช้านี่มองแบบ มืดอะแบบหมอกนวลเลย เราว่ามันไม่ใช่แค่ฝุ่นอย่างเดียวหรอกปนหมอกแน่นอนเพราะตอนกลางวันมันไม่มีอ่ะเนี่ยมันสดใส นี่เห็นไหมคะบอนสีเราก็สวยนะที่ไม่ถ่ายให้เพราะว่ามันหงอยเหงาแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว เขาก็เริ่ม แตกกอแตกใบ นี่ ไก่ตัวงามตอนแรกสีไม่เข้ม เจอแสงเข้าไปสีเข้ม เพื่อนๆที่เลี้ยงบอนสี ลองขยับกระถางดูของใครสีจืดสีอ่อน หาแสงเพิ่มแสงเอา ถ้าใบไหม้ไม่ต้องไปตกใจ เดี๋ยวใบเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ใบที่แตกขึ้นมาเนี่ยมันจะทนกับแสงที่เราเปลี่ยนน่ะ ที่เราย้ายกระถาง ใบจะไม่ไหม้ ตอนนี้บอนราคาถูกแล้ว เราไม่ต้องไปอะไรกับการเลี้ยงมาก ทดลองกันไป เต็มที่นะ ถ้ายุบตัวเขาก็มีหัว เดี๋ยวก็งอกขึ้นมา เนี่ย เราจับย้ายมา ย้ายแล้วใบไหม้เหลือแต่กระถางว่าโผล่มาสวย แจ่มไหม สีสวยเลย นี่เดิมเป็นสีนี้ สีนี้ก็สวยนะ จริงๆตอนซื้อมาเป็นสีนี้ นี่ใบเก่า นี่ หมายถึงว่าใบที่แบบ คือส่วนที่เป็นยอดน่ะจะไหม้ก่อน ใบอ่อนไหม้ก็จะเหลือใบแบบเนี้ย ใบล่างไว้ แล้วใบใหม่ก็จะแทงยอดขึ้นมา สวยแบบนี้ ไอ้ที่เหลือแต่กระถางจะให้ดู เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย หลอมแหลมอย่างเนี้ย เหลือแต่กระถาง แล้วเดี๋ยวพอแตกเขาก็จะสวย นี่ยังอยู่เลย โอ้ย ดอกเขาก็สวยเนาะ คนบ้าต้นไม้อะ เห็นดอกอะไรก็สวยไปหมด นี่ เขาบอกว่าให้ตัดออกเนาะ มันทำให้ต้นนี่ อะไรนะ เป็นภาระกับต้น เราดูแล้วมันสวยอะ อาศัยกินใบไว้ทำผัดไทย แล้วนี่ก็จะเป็นมะม่วงเบาใต้ เห็นไหมคราวก่อน ถ่ายไว้ยังเป็นตุ่มหัวเท่าไม้ขีด แป๊บเดียวอ่ะ ไม่กี่วันอ่ะ นี่ โตเร็วนะ ตอนนั้นลูกยังจิ๋วๆเล็กๆ ไหน หัวเนี่ย ลูกจิ๋วๆเล็กๆ เนี่ย ตอนนี้เขาก็ออกไม่พร้อมกันน่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง อย่าให้ลูกใหญ่นะ ถ้าใหญ่แก่กินแล้วมันเปรี้ยวเปลือกจะหนาเลยแหละ ก็จะเคี้ยวยาก เพราะปกติมะม่วงเบาใต้เขานิยมกินอ่อน คือแคะเม็ดออกได้อะ ผ่ากลางได้ ถ้าแก่แล้วผ่าไม่ได้ เม็ดจะแข็ง โหกินแล้วแบบมันไม่เปรี้ยวมากเนาะเปลือกจะทำให้ ความเปรี้ยวเนี่ยซอฟลง แล้วจะอร่อย ซื้อน้ำปลาหวานอุ๊ยอุ๊ย นี่เราเว้นเอาไว้ลูกนึง น่าจะเริ่ม เหลืองแล้วเนี่ย เขาเป็นสีเหลืองแล้วจะลองชิมตอนสุกดู เห็นไหม พออยู่ลูกเดียวแล้วลูกเขาใหญ่นะไม่มีใครแย่งอาหารถ้าอยู่เป็นพวงลูกเล็ก ออกยอด ดีเหลือเกินเนี่ยออกลูกดี ออกเกือบทุกยอดเลย เนี่ยเห็นไหมเขาออกไม่พร้อมกันเนี่ยมันก็มีกินตลอดอ่ะ ยอดนี้ก็เพิ่งออก ช่อ นี่ก็ ทยอยกิน จริงๆแล้วกินไม่ไหวเนาะ กินหมดต้นนี่ทำไงเนี่ย นี่ ถ้าเรารีบนะตอนนี้ถ้าจะกินจริงๆคือพวงนี้ได้ เราก็เด็ดแบบว่าทีละลูกอะเลือกลูกใหญ่ๆ อย่าไปเด็ดทั้งพวงเนี่ยพวงเนี้ย พอได้แล้ว น้ำลายสอเลยพอเห็นแล้ว มีมะเขือเทศด้วย นี่มีลูกแล้ว มะเขือเทศเรา เริ่มออกลูก มะเขือเทศนี่เป็นพืชอวบน้ำไม่ต้องรดน้ำทุกวันเขาก็อยู่ได้ ตำส้มตำ ดอกแคร จริงๆต้องเก็บทุกวันนะดอกแครเขาโตไวมากเมื่อวานนี่ดอกเล็กนิดเดียวอะ่ะ พอขึ้นเช้าอีกวันหนึ่ง ดอกใหญ่ใกล้บานแล้ว แค่นี้ก็ สบายแล้วมีผักสวนครัวเล็กๆหน้าบ้าน มะเขือ ออกดอก คือถ้าเป็นครัวเล็กๆคน ไม่เยอะเนี่ยอยู่สบายเลยนะ มีปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย นี่ใครถามหาชายชนดูชายชนเรา เขากำลังจำศีลอยู่ นี่ กำลังสวยเลยหนอนมารับประทาน แล้วนี่เป็นลูกไม้ เจอแสงเข้าไป ตรงนี้แสงจัดด้วย แรกๆเอาออกมาสภาพดูไม่ได้เลยใบไหม้ พอหลังๆเขาก็ปรับสภาพตัวเอง ปรับสภาพตัวเองจนเขาสามารถอยู่ได้ แล้วสวยด้วยนะ นี่มาจัดสวน และอันนี้ก็เป็นโป๊ยเซียน ไม่ได้ซื้อนะกอเนี้ย และอันนี้เป็นกิ่งปักทั้งหมดไม่ได้ต้นเดียว ที่เห็นเนี่ยเป็น10กิ่งเลยอยู่ในกระถางเดียวกันเนี่ย เราไปเอากิ่งเนี่ย ไปตัดจากที่บ้านอื่นมาชำในดินขี้เถ้าอ่ะ ขี้เถ้า7ถุงร้อย ขี้เถ้า7ถุงร้อย